ถ้าสงสัยว่าไมค์สตูดิโอแบบนี้ให้เสียงที่ต่างจากไมค์ wireless ยังไง เสียงที่ได้จากไมค์ wireless จะมีความแห้งกว่า ในขณะที่เสียงที่ได้จากไมค์สตูดิโอจะมีความนุ่มทุ้มและมีความอิ่มเสียงมากกว่าครับ สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ที่อยู่ด้านหน้าของไอ2ตัวนี้ก็คือไมค์สตูดิโอจากแบรนด์ Rode เป็นไมค์สตูดิโอที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดและมีความนิยมใช้มากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ ด้านนี้จะเป็นรุ่น Rode PodMic Dynamic ราคา 5,400 บาท และอีกด้านหนึ่งจะเป็น Rode PodMic USB ราคา 9,800 บาท ราคาต่างกันเกือบ 2 เท่า แต่จะให้คุณภาพเสียงที่ต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวคลิปนี้ไอจะมารีวิวให้ครับ อย่างที่ไอได้เปรียบเทียบให้ดูตอนต้นนะครับว่าไมค์สตูดิโอเนี่ยเวลาใช้จะได้คุณภาพเสียงที่ดี มีความนุ่มทุ้มมากกว่าใช้ไมค์ wireless ที่ติดอยู่บนปกเสื้อของไอแบบนี้ เหมาะกับคนที่ต้องการบันทึกเสียงที่ต้องการความละเอียด มีความมืออาชีพมากขึ้น เช่นการทำพอดแคสต์ live stream หรือร้องเพลง จริงๆ สามารถใช้ได้หมดทุกงานเลยที่เราต้องการคุณภาพเสียงที่ดีมากกว่าเดิม 2 ตัวนี้จะเป็นตัวกลางๆ ราคาไม่ถูกไม่แพง อยู่ใน range ที่สามารถจับต้องได้ 5,000 ถึง 9,000 บาท แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวไอจะมาทำความเข้าใจแล้วก็รีวิวให้เห็นความแตกต่าง สามารถตัดสินใจได้ว่าถ้าเราอยากจะซื้อไมค์สตูดิโอดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกรุ่นไหนดี ตัวไหนจะเหมาะกับเรา เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่คือเสียงที่มาจากไมค์ Rode Wireless Pro นี่คือเสียงที่มาจาก PodMic Dynamic และนี่คือเสียงที่มาจาก PodMic USB อันนี้วางไมค์เท่าๆกันเลยนะ เราฟังดูแล้วเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวของไอเนี่ย ไม่ได้รู้สึกแตกต่าง จากที่ฟังกับหูฟังมอนิเตอร์ หรือที่ฟังในคอมพิวเตอร์จริงๆ เอาไปทดสอบมาแล้ว หูของไอเนี่ยอาจจะไม่สามารถสัมผัสความแตกต่างได้ขนาดนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆอาจจะมีหูฟังหรือลำโพงที่ดีกว่า อาจจะสัมผัสได้บ้างหรือเปล่า อันนี้ไอก็ไม่แน่ใจ ในระหว่างที่เราพูดไปเนี่ยแล้วเราฟังเสียงจากไมค์ทั้ง2ตัวนี้ หรือไปฟัง playback ในคอมพิวเตอร์กับลำโพงแล้วเนี่ยไอแยกความแตกต่างไม่ออก ถ้าให้ทายเนี่ยก็คือทายไม่ออกว่ามาจากไมค์ไหน แต่ถ้าหากว่าเปิดไมค์ทิ้งไว้แล้วเราเงียบเสียง แล้วฟังแค่เสียง noise อันนี้จะรู้ความแตกต่างเลยทายได้เลย ซึ่งจากที่สังเกตนะครับ Rode PodMic Dynamic เนี่ยเสียงทุ้มจะไม่ค่อยมา ในขณะที่ Rode PodMic USB จะมีเสียง ambient ที่เป็นเสียงทุ้มเข้ามา เราอาจจะสามารถพูดได้ว่าเสียงมันอาจจะทุ้มกว่า หรือมาเต็มระบบมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าให้ฟังในขณะที่พูดอย่างเงี้ยไอ้ว่ามันคือความเหมือนในราคาที่ต่างกัน แต่ในความต่างของเขามันก็จะมีอีกหลาย ๆ อย่างในเรื่องของ spec function หลัก ๆ เลยที่ต่างกันระหว่าง 2 ไมค์นี้ก็คือตัว Rode PodMic Dynamic จะสามารถต่อพอร์ต XLR ได้อย่างเดียว ก็คือใช้แบบ Analog สามารถต่อมิกเซอร์ต่อเครื่องต่าง ๆ ได้ ในขณะที่ Rode PodMic USB จะสามารถใช้ได้ 2 ระบบที่ด้านหลังของเขาจะมีพอร์ต XLR แล้วก็พอร์ต USB-C สามารถใช้ได้ทั้งระบบแอนะล็อกและดิจิตอลเลย จะเอาไปต่อเครื่อง mix หรือต่อเข้าคอมพิวเตอร์ต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ทุกอุปกรณ์ และนอกนั้นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพอร์ตไมค์ USB เนี่ยคือเขาจะมีตัว pop filter มาให้ด้วย ตรงนี้จะเป็นตัวกรองเสียงลม อีกอย่างหนึ่งที่พอร์ตไมค์ USB แถมมาให้ก็คือสาย Type C อีก 1 เส้น ด้านใต้ของเขาเนี่ยสามารถนำหูฟังมอนิเตอร์มาต่อได้ เพื่อฟังเสียงแบบเรียลไทม์แล้วก็ปรับ volume ของมอนิเตอร์ได้ volume ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปรับระดับความดังของเสียงไมค์นะ แต่เป็นการปรับระดับความดังของเสียงที่ฟังในมอนิเตอร์ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ไอไม่ได้ต่อมอนิเตอร์เข้าไมค์นะครับ จะต่อเข้าเครื่อง mix ก็จะบันทึกพร้อมกันทั้ง 3 ไมค์ส่วนรูปทรงรูปลักษณ์ก็อย่างที่เห็นเลย ก็จะต่างกันประมาณนี้ ตัวพอร์ตไมค์ dynamic ในส่วนของไมค์ด้านบนนี้ก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็พอร์ตไมค์ USB ก็จะเป็นสีดำล้วน หน้าตามีความแตกต่างกันประมาณนี้ น้ำหนักประมาณ 900 กรัมเท่า ๆกันเลย ทั้ง 2 ตัวนี้จะมาพร้อมขาไมค์ที่สามารถปรับองศาก้มเงยได้ พอร์ตของเขาเนี่ยสามารถต่อขาตั้งไมค์มาตรฐานได้หมดเลยทั้ง3/8 และ5/8 จะสามารถต่อได้ อุปกรณ์เขาจะให้มาเท่านี้นะครับ จะไม่ได้มีขาตั้งโต๊ะแถมมาให้ด้วย เราจะต้องซื้อแยกต่างหาก ต่อให้น้ำเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเราจะบอกว่ามันแทบไม่ต่างกัน แต่ตามสเปคที่เขาระบุมาให้เนี่ยได้บอกว่าตัวพอร์ตไมค์ dynamic จะมีค่า SPL หรือความดังสูงสุดที่สามารถรับได้โดยที่เสียงไม่แตกเนี่ยอยู่ที่ 94 เดซิเบล ในขณะที่พอร์ตไมค์ USB เนี่ยมีค่า SPL สูงถึง 148 เดซิเบล เป็นค่า SPL ที่สูงมาก คือไมค์จะมี range ในการรับเสียงได้กว้าง สูงดังมากๆ โดยที่เสียงไม่แตก อย่างที่ผ่านมาตัวดีๆเนี่ยที่ไอเคยสัมผัสมาก็ประมาณ 120 กว่าๆเนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วนะ นอกนั้นก็จะเป็นย่านความถี่ที่สามารถรับได้ก็อยู่ที่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ทั่วๆไป ก็จะเหมือนกันทั้ง 2 ตัว และอีกอย่างที่สำคัญที่จะต้องรู้เลยนะฮะก็คือทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไมค์แบบ dynamic ซึ่งก็จะต่างจากไมค์คอนเดนเซอร์สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับไมค์ dynamic จะเป็นไมค์ที่มีระยะการรับเสียงที่ค่อนข้างใกล้หน่อย คือเราจะต้องจ่อใช้ไมค์ในระยะประมาณ 5-10 เซนติเมตร ในขณะที่ไมค์คอนเดนเซอร์จะมีความไวในการรับเสียงมากกว่า คือสามารถอยู่ไกลได้แบบ 1-2 ฟุตอย่างเงี้ย ก็จะสามารถรับเสียงเข้าไปได้ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน ข้อดีสำหรับการเป็นไมค์ dynamic เนี่ยก็คือเขาก็จะช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างไปในตัว ก็จะเน้นรับเสียงที่อยู่ใกล้ๆของผู้พูดแบบนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทั้งในสตูดิโอแล้วก็ใช้ข้างนอกได้ อย่างสถานที่ที่แบบว่าเป็นการจัดอีเวนต์ เป็นที่ที่อาจจะมีเสียงรบกวนดังไม่มาก มันก็ยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่ เสียง ambient นะครับในระหว่างที่พูดเป็นยังไงบ้างครับ การรับเสียง และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถต่อออกลำโพง ให้เสียงเนี่ยดังออกไปลดความเสี่ยงที่เสียงเนี่ยจะ loop กลับมาที่ไมค์ช่วยลดเสียงหอนเนี่ยลงไปได้อีกระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเปิดลำโพงออกมานิดนึงเสียงก็จะหอนจะจี่แล้วก็คือต่อลำโพงได้ยาก อันนี้จะเป็นข้อดีความแตกต่างของไมค์ dynamic กับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับพูดถึงองศาการรับเสียงเนี่ยก็จะเป็นแบบ cardioid ทั้งคู่เลย คือเน้นรับเสียงที่ด้านหน้า ด้านเดียวนะครับก็คืออยู่ที่หัวไมค์เวลาใช้ให้หันไมค์เนี่ยจ่อมาที่คนพูดแบบนี้เลย ส่วนด้านข้างเขาก็จะ drop เสียงให้เบาลงไปเดี๋ยวไอจะลองทดสอบนะ ใช้เป็นไมค์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราพูดด้านหน้าแบบนี้เสียงก็จะรับเข้าไปเต็มๆนะครับเป็นแบบ cardioid ถ้าเรามาพูดที่ด้านข้างตรงนี้เสียงก็จะ drop ลง จะย้ายจากด้านข้างมาอยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยเสียงมันก็จะรับมาเต็มๆแบบนี้ โดยเฉพาะด้านหลังไมค์ก็จะยิ่งลดเสียงรบกวนลงไปได้อีกครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ไอคิดว่าเราจำเป็นต้องรู้ถ้าเราจะเลือกไมค์สตูดิโอ Dynamic นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้จริง ๆ มันมีเท่านี้แหละที่เราจะตัดสินใจ โอเคครับ ตอนนี้เป็นการใช้งานแบบพอร์ต XLR ต่อเครื่อง mix ใช่ไหมพร้อมๆกันบริบทเดียวกันเลย แต่ตัว Rode PodMic USB เนี่ยจริงๆ จะสามารถใช้ได้อีกโหมดหนึ่งนะก็คือใช้ในโหมด USB ต่อเข้าไปในคอมพิวเตอร์ จะใช้งานยังไงคุณภาพเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวไอจะลองทดสอบเชื่อมต่อให้ฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไอได้นำไมค์ Rode PodMic USB ต่อเข้าไปบนคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เพื่อทดสอบใช้ในลักษณะดิจิตอลดู ในการใช้ไมค์กับคอมเราจะต้องเปิดผ่านโปรแกรมของเขานะครับ ก็คือ Rode Central หรือว่าโปรแกรม Rode Connect นะครับ จริงๆ เขาจะมีหลายโปรแกรมเลย ไอทดสอบหลาย ๆ โปรแกรมแล้ว สรุปก็คือตัว Rode Connect เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ครอบคลุมทุกอย่างแล้วนะฮะ ทั้งการ setup ไมค์แล้วก็การบันทึกเข้าไปในโปรแกรมได้เลย จริง ๆ แล้วเราสามารถเปิดใช้ผ่านโปรแกรมอื่นก็ได้นะ อย่าง OBS หรือ Audacity โปรแกรมบันทึกเสียงต่างๆ จริง ๆ ก็สามารถใช้ได้หมด แต่ในการที่ถ้าเราจะปรับแต่งจูนเสียงจากไมค์เนี่ยจะต้องเปิดใช้ผ่าน Rode Connect เท่านั้นนะครับ จะสามารถปรับหลาย ๆ อย่างได้ค่อนข้างละเอียดเลย อย่างตอนนี้ไอกำลังบันทึกเสียงผ่านโปรแกรม Rode Connect ของเขานะครับ จริง ๆ แล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่มุมขวาบน แล้วก็เลือก device เป็นตัวไมค์ตัวที่เราต่อขึ้นมาก่อน ทันทีที่เราต่อไมค์เข้าคอมนะเขาก็จะมีไอคอนโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นว่าไมค์รุ่นไหนของ Rode เนี่ยที่กำลังต่อเข้ามา เราก็กดเลือก device ตัวนั้นนะครับ จริง ๆ เขาก็จะ detect ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว เราก็เข้าไปเช็คอีกรอบหนึ่งให้แน่ใจว่ามันเชื่อมต่อหรือยัง จากนั้นออกมาที่หน้าแรกตรงนี้นะ มันก็จะเป็นหน้าต่างให้เราสามารถกดบันทึกได้เลย แล้วก็จะมีให้ปรับระดับความดังของเสียงไมค์แล้วก็เสียงที่บันทึกออกไป ด้านขวามือจะมี panel นะให้เรากดเล่นเสียงเอฟเฟกต์ได้นี่นะครับ เป็นเสียงต่างๆ นานานะครับ เป็นเสียงเอฟเฟกต์สำหรับใช้ในการ stream หรือว่าทำงานด้านบันเทิงอย่างเงี้ยก็สามารถกดลูกเล่นตรงนี้ได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าโหลดมาเพิ่มได้หรือเปล่า ในส่วนของการปรับตั้งค่าเสียงของไมค์เนี่ยสามารถปรับได้ละเอียด หรือจะปล่อย auto ก็ได้ครับ วิธีการก็คือกดเข้าไปที่ไอคอนไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาสู่อีกหน้าหนึ่ง เบื้องต้นที่ด้านบนตรงนี้ก็ยังสามารถปรับ gain ได้อีก อย่างตอนนี้บวก 63 คือดังสูงสุดแล้วนะครับ เราก็ปรับลงมาได้ถ้ามันดังเกินไป ตรงนี้ก็สามารถจูนได้ แถบด้านขวานะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะปรับแบบ Advanced หรือปรับแบบ Basic อย่างตอนนี้เป็น Advanced อยู่ ถ้ากดอีกปุ่มหนึ่งเขาจะถามว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็น Basic ไอที่ตั้งค่ามาถูก reset เลยนะ เอาไหม ลองดูนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งเป็นโหมด basic เรียบร้อย ก็จะปรับ depth ความลึกของเสียงนะครับ Sparkle แล้วก็ Punch ความแหลม แล้วก็ถ้าเรากด Advanced นะมันก็จะมีตัวปรับที่มากขึ้น อย่างหน้านี้ก็คือ Noise Gate นะครับ เราต้องกดที่ Processing ก่อนเพื่อให้มันเปิดใช้งานขึ้นมา แล้วก็กด Active ตอนนี้คือเปิด Noise Reduction เห็นไหมเสียงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่า Threshold เท่าไหร่ แล้วก็ Attack นะครับ Release Hold Range แล้วก็ Hysteresis อันนี้บอกตรงๆว่ามันคือรายละเอียดที่เกี่ยวกับการทำงานด้านเสียงตรงนี้ไอก็ไม่ช่ำชองนะครับสำหรับใครที่ทำงานด้านนี้อาจจะรู้นะครับว่ามันปรับยังไงมีผลยังไง แล้วก็กดถัดไป Compressor คล้ายๆกับ Noise Reduction นั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นฟิลเตอร์เรื่องเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ Compressor ก็จะมีรายละเอียดที่ปรับได้ข้างในอีกหลายอย่างนะ หน้าถัดมาปรับ Exciter อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อย่าว่ากันนะ รีวิวให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ มันจะมีตัวปรับละเอียดอีก 6 ตัวปรับนะ มีจูนปรับเกี่ยวกับความถี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Drive แล้วก็ Harmonic แล้วก็หน้าถัดมา Noise Gate วนกลับมาที่เดิม ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 4-5 ตัว อันนี้คือปรับแบบ Advanced หรือถ้าเราไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับ เราก็ปิดไปก็ได้ แล้วก็ให้เขาเนี่ยจัดการให้มาแบบ auto ซึ่งปกติเสียงของมันก็จะดีอยู่แล้ว จะเป็นแบบกลางๆอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย พอปรับทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยกดกากบาทเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กด Record ได้เลย ถ้าเราไม่ต้องการบันทึกผ่านโปรแกรม Rode Connect อยากจะบันทึกผ่านโปรแกรมอื่นๆ ก็ทำได้เหมือนกัน สมมุติว่าเราจะบันทึกบนโปรแกรมอื่นนะครับ แล้วเราก็เปิดโปรแกรม Rode Connect ขึ้นมาเพื่อ custom ใหม่ ทันทีที่เราปรับเปลี่ยนค่าต่างๆเนี่ยในโปรแกรมที่เรากำลังบันทึกอยู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนทันทีตามค่าที่เราเปลี่ยนแปลงในโปรแกรม Rode Connect ตรงนี้ การใช้งานแบบดิจิตอลผ่านพอร์ต USB ที่ต่อเข้าคอมเนี่ยก็อาจจะได้คุณภาพเสียงที่มาแบบจัดเต็มมากกว่าใช้ผ่านพอร์ต XLR เพราะว่ามันจะมีไฟเลี้ยงที่เข้ามาเนี่ยช่วยขับกำลังให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของการทำงานแต่ละคนนะครับว่าจะต่อ XLR หรือ USB ถ้าต่อ USB ได้เสียงก็จะได้คุณภาพที่ดีมาแบบจัดเต็มยิ่งกว่าครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่ได้จาก Rode PodMic USB นะครับจากการร้องเพลงแล้วก็ดีดกีตาร์เสียงจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มใหม่อีกกี่หนนะคนใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ไอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาไมค์สตูดิโอที่มีคุณภาพสักรุ่นหนึ่งมาใช้งานนะครับ ได้เห็นความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ และสำหรับใครที่สนใจ Rode PodMic ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Dynamic หรือรุ่น USB เนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับ เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ